ดีทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้มา นำชมนะคะ แบ่งปันกันชมนะคะ เหรียญเงินค่ะ เหรียญเงินในรัชกาลที่ 5 และที่ 6 นะคะ ช่วงนี้ป้านาถขอพักเหรียญ หมุนเวียนไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ มา คุยกันเรื่องเหรียญเงิน ตอนนี้คือมีออเดอร์นะคะ เหรียญที่เป็นเหรียญเงินนะคะ มี FC นะคะ มีลูกค้าสั่งเหรียญเงิน เหรียญเงินรัชกาลที่ 5 เหรียญเงินรัชกาลที่ 6 นะคะป้านาจึงต้องมารีวิวรับซื้อนะคะเนี่ยค่ะ รับซื้อเหรียญตามรูปนี้นะคะ เนี่ยเหรียญเป็นเหรียญที่เป็นเนื้อเงินนะคะ อันนี้ ป้านาขายแล้วนะคะ เหรียญเงินนี่ก็เป็นเงินนะคะ เงิน3รอบ อันนี้รัชกาลที่ 9 ค่ะ อันนี้เงิน3รอบนะคะ ขายแล้ว อันไหนอีกอะ อันนี้นะคะอันนี้ลูกค้าก็ซื้อแล้วนะคะ ป้านาจะแพ็คส่งค่ะ อันนี้คือเอามาคัดแยกเพื่อที่จะ อันนี้ด้วยนะคะ เหรียญนี้รศ121ค่ะ รัชกาลที่ 5 นะคะรศ121นะคะ อันนี้คนเดียวกันซื้อนะคะ3เหรียญนี่เห็นไหมคะ เหรียญเงินป้านาถได้ออเดอร์เยอะค่ะ แต่หาเหรียญไม่ได้นะคะ ท่านใดมีนะคะ ขายป้านาถได้เลย3เหรียญนี่คือขายแล้วนะคะ เอาแยกออกไปก่อน เดี๋ยวท่านดูแล้วจะทักมา อันนี้ยังไม่ได้ขายนะคะ อันนี้คือกลุ่มนี้คือยังไม่ได้ขาย ค่ะ เหรียญสร้างเสาวรีเหรียญสมเด็จย่านี่ก็จะเป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่ 9 นะคะ แต่เป็นเนื้อเงิน เหรียญสมเด็จย่า อันนี้เหมือน เป็นเหรียญเดียวกันนะคะ อันนี้คือเขาใส่ตลับปกติ อันนี้จะเลี่ยมแฝนคอค่ะ ขึ้นคอนะคะ สมเด็จย่าป้านาก็จะไม่แกะตลับออกนะ ไม่แกะออกจะขายทั้งอย่างนี้เลย ไว้เผื่อท่านใดที่ ต้องการนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แฝนทำ ไม่ต้องขึ้นคอก็ได้นะคะ เอาไปทำที่แฝนเป็นแฝนหน้ารถหรือแฝนอะไรก็ได้ค่ะทำได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญสะสมธรรมดาค่ะ ตามนี้ เป็นเหรียญเดียวกันนะคะ ชนิดเดียวกันค่ะ แต่อยู่ในตลับ และอยู่ในกรอบ เหรียญพระชนมายุครบรอบ 75 พรรษาค่ะ สมเด็จย่านะคะ 78 สิไม่ใช่ 75 ใช่ไหมคะ เพราะ 6 รอบ ใช่ไหม 6รอบก็72ป้านาถนี่ดูยังไงนะ75เนาะ ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ขายนะคะอันนี้สะดวกในการนำไป ใช้ได้เลยอ่ะนะคะจะขึ้นคอหรือจะไปทำแฝนอะไรก็ได้ทั้งหมดเลยนะคะสะดวกค่ะสะดวกก็จะไม่แกะนะคะให้อยู่อย่างนี้เลย อันนี้ราคาไม่แพงนะคะเนื้อเงินหน้าเหรียญคือ150 บาทค่ะป้านาถขายอยู่อันนี้นะคะ ราคา เท่าไหร่ดีเอาไป590พอแบ่งปันกัน ค่ะ590ทักมาได้เลยนะคะอันนี้ยังไม่ได้ขายค่ะเอามาแบ่งได้นะคะส่วนเหรียญ เงินร5ร6เนี่ยบางเหรียญก็จะขายแล้วป้านาก็จะมาคัดดูป้านาก็บางทีพอถ่ายรูปเสร็จแล้วป้านาก็รวม ถ่ายรูปเสร็จแล้วรวมในกล่องเดียวกันหมด แล้วลูกค้าจะเอาอย่างถ้าเหรียญมีรอสอก็คือเน้นเลยมีรอสอดูที่รอสออย่างเดียวใช่ไหมคะแต่ถ้าไม่มีรอสอนะคะอย่างกลุ่มนี้นะคะจะเหมือนกันหมดนะคะป้านาก็ต้องมาเช็คดูว่าในรูปที่เขาต้องการเหรียญไหนเพราะว่า ก็ดูจากตำหนิได้นะคะอย่างจะมีจุดนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะก็ดูได้เพราะพอถ่ายรูปเสร็จแล้ว ป้านาก็ใส่ตลับใส่กล่องรวมกันหมด ต้องมาแยก เพราะเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่อง ของไม่ตรงปกค่ะถ้าส่งไปหยิบมั่วไปเดี๋ยวท่านจะไม่ได้เหรียญที่ท่านอยากได้เนาะป้านาก็จะต้องมาเลือกก่อนค่ะก็จะมากองแยกออกเลือกนะคะแล้วเนี่ยค่ะรัชกาลที่6รัชกาลที่6ก็มีบางพศที่ขายแล้ว รัชกาลที่6ยังเป็นพศค่ะรัชกาลที่6นะคะเป็นพศส่วนรัชกาลที่5เป็นรศ ค่ะอันนี้จะเป็นพศแล้วนะคะรัชกาลที่6ค่ะ นะคะป้านาต้องการรับซื้อนะคะค่ะไม่พอกับความต้องการนะคะคือบางคือเหรียญน่ะมีเยอะอยู่แต่ไม่ตรงกับที่ ลูกค้าอยากได้ค่ะเขาอยากได้รอสอโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะป้านาไม่มีนะคะบางรอสอไม่มีอันนี้ก็คือบางพศก็ไม่มีก็ขาดนะคะก็รับซื้อนะคะยังรับซื้ออยู่ค่ะเหรียญเงินในรัชกาลที่5และรัชกาลที่6นะคะป้านาต้องการรับซื้อนะคะค่ะท่านใดมีนะคะต้องการขายค่ะติดต่อป้านามาได้เลย ช่องทางการติดต่อคือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนนะคะเบอร์ไลน์เบอร์นี้ค่ะ เนี่ยค่ะเบอร์ไลน์นะคะเพิ่มเพื่อนในไลน์เลยนะคะ0626272555นะคะเพิ่มเพื่อนมาแล้ว นะคะ เพื่อนๆมาเดี๋ยวป้านาถกดรับเพื่อนนะคะ แล้วท่านถ่ายรูปเหรียญที่ท่านจะขายค่ะ เหรียญที่ท่านต้องที่มีนะคะ ที่มีและที่ท่านต้องการจะขายนะ ถ่ายรูปแล้วส่งมาให้ป้านาถดูในไลน์นะคะ สรุปราคาตกลงเรียบร้อยนะคะ ได้ที่อยู่นะคะ ท่านส่งเหรียญมาถึงป้านาถนะคะป้านาถโอนเงินทันทีค่ะ แต่ขอให้เหรียญถึงก่อนนะคะ แล้วป้านาถจะโอนเงินนะคะ โอนเงินทันทีค่ะ เหรียญถึงแล้วโอนเงินเลยนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ต้องพักหมุนเวียนก่อนนะคะ เพราะ เหรียญ เงินรัชกาลที่5ที่6มีออเดอร์เข้ามาเยอะค่ะ บางท่านก็บอกต้องการเหรียญสวยๆ เหรียญสวยๆก็เป็นราคาอีกราคาหนึ่งนะคะ เหรียญราคาเหรียญนี้เขาราคาเขาไม่ได้ตายตัวเหมือนเหรียญปัจจุบันว่าราคาเท่านั้นเท่านี้เลยใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นราคาอยู่ที่สภาพค่ะ สภาพดีๆสวยๆไม่ผ่านใช้ก็จะแพงและเหรียญที่เป็นพศหายาก ก็ราคาก็จะสูงนะคะ ถ้าเป็นธรรมดาแบบนี้ถ้าเละๆมากนะคะ บิ่นมากอย่างเหรียญเจาะรูอย่างนี้ก็คงจะไม่ได้รับความนิยม ไม่เป็นราคา ไม่เป็นราคา แต่แน่ๆก็คือเป็นเนื้อเงินนะคะ เขาได้ดีตรงที่เขาเป็นเนื้อเงิน ยังไงเขาก็เป็นเนื้อเงินค่ะ ขายก็ได้ ถ้าช่างกรัมก็ได้เยอะอยู่นะ อย่างเงี้ยค่ะ เนื้อเงิน ช่างกรัมในเหรียญนึงก็ตก น่าจะ300อ่ะนะคะ อาจจะได้ประมาณนั้นนะคะ1 บาทค่ะ น้ำหนัก1 บาทก็อาจจะได้ถึง300ช่างกรัมค่ะ เป็นเนื้อเงินนะคะ เนื้อเงินเขายังไงเขาก็เป็นเงินเนาะป้านาถ พูดแล้วป้านาถจะให้ดูของที่ป้านาถเก็บนะคะ อันนี้คือไม่ได้ขายนะคะ ส่วนที่กองนี่คือขายค่ะ ขายแล้วที่ขายแล้วป้านาถก็แยกไป และอันนี้ของป้านาถเองนะคะ คือ เหรียญที่ขายก็มีนะคะเนี่ยค่ะ มี2เหรียญ เหรียญนี้ขาย เหรียญนี้ไม่ขาย เหรียญเหมือนกันแหละค่ะ ทุกอย่างเหมือนกันหมด เหรียญสร้างสวรี มาเล่าถึงเหรียญไม่ขายก่อน ที่ไม่ขายเพราะว่า เหรียญอันนี้ป้านาถซื้อมาในราคาที่ประมาณว่าให้เขาอะค่ะ ถ้าซื้อจากพ่อค้าแม่ค้าป้านาถจะได้เหรียญแบบนี้ในราคาที่ป้านาถซื้อมานะคะ ป้านาถจะได้ถึง3เหรียญค่ะ เพราะว่าป้านาถให้เขาไป1,000 กว่านะคะ เหรียญนี้ให้น้องค่ะ หลายท่านก็คงจะเคยดูคลิปที่ป้านาถไปเที่ยวจังหวัดเลยใช่ไหมคะ แล้วป้านาถ ไปคุยกับน้องที่จังหวัดเลยแล้วอ่ะป้านาถก็ให้เขา ให้นะคะ ถ้าซื้อก็คงจะได้3เหรียญนะคะ แต่นี้ให้ในราคา1เหรียญ อันนี้ เหรียญร5สวยค่ะ เหรียญนี้สวยค่ะ สภาพดีมากนะคะ อันนี้ป้านาถเก็บมานานแล้วค่ะ ก็จะมีอีกเยอะอยู่ เหรียญที่เก็บเนี่ยค่ะเสี้ยว สลึงค่ะสลึง2สลึง นี่รัชกาลที่6ค่ะ2สลึง1สลึงอันนี้ป้านาถก็จะเก็บนะคะถ้ามีมาขายป้านาถนะคะป้านาถยังอยากได้อีกนะคะ ค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ